พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจยืนยันความเป็นเพื่อนกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธและยินดีพบกันในฐานะเพื่อนแต่ว่าขณะนี้คงไม่สมควรเพราะว่าพลเอกชวลิตกลับไปเป็นนักการเมืองแล้วขณะเดียวกันพลเอกเปรมยังชี้แจงว่าไม่เคยกล่าวหาพลเอกชวลิตเป็นคนทรยศชาติค่ะ
ที่ถูกก็คือ วันนั้นวันที่ก่อน จิ๋วก็จะไปเป็นสมัครไปสมัครเป็นสมาชิก พรรคเพื่อไทย ผมก็ ให้คน ไปบอก เขาว่า จะทำอะไร ก็ขอให้คิดให้รอบคอบ ไตร่ตรองให้รอบคอบผมใช้คำว่าไตร่ตรองให้รอบคอบ ไม่งั้น มันจะกลายเป็นการกระทำที่เป็นการทรยศต่อชาติ แต่ผมขอ ย้ำว่า ความเป็นเพื่อน มันจะคงอยู่ตลอดไป